สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเฉลยคณิตศาสตร์ O-NET ของปี 54 นะครับนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือ หนึ่งเนี่ยก็คือน้องต้อง รู้ว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอตะลุยโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะพูดถึงวิธีการทำโจทย์ในแต่ละข้อเลยก็จะไม่ได้พูดถึงเนื้อหาอะไรอย่างละเอียดนะครับ2ก็คือน้องต้องผ่านการเรียนเนื้อหามาแล้วนะครับถึงจะมาดูวิดีโอนี้3ก็คือ น้องต้องได้ฝึกทำแล้วได้ฝึกทำด้วยตัวเองแล้วปรากฏว่ามันทำไม่ได้จริงๆแล้วค่อยมาดูเฉลยกันนะครับแล้วน้องก็ไม่จำเป็นต้องดูทุกข้อนะน้องก็ดูแต่ข้อที่น้องทำไม่เป็นนะครับ อ่ะมาเริ่มข้อที่1กันเลยนะครับ ข้อที่1เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องเซตนะอันนี้เป็นเรื่องเซตนะครับโจทย์กำหนด A B C เป็นเซตใดๆแล้วเขาก็บอกว่าA เนี่ยเป็นสับเซตของ B คำว่า A เป็นสับเซตของ B หมายความว่า A สมาชิกทุกตัวของ A ต้องอยู่ใน B นะครับแปลว่าเวลาเราวาดรูปหรือวาดแผนภาพเวนออยเลอร์เนี่ยนะครับเซต A ต้องอยู่ข้างในเซต B อีกทีหนึ่ง แบบนี้ นะครับแล้วก็ให้พิจารณาข้อความกขนะครับว่าอันไหนถูกอันไหนผิด อ่ะทีนี้มันมีเซต C อยู่ด้วยถูกไหมซึ่งไอเซต C เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงโอเคป่ะคือเซต C เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือมันเป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ยได้2แบบเลยคือมันอาจจะกินเข้าไปถึง A หรือไม่กินเข้าไปถึง A ก็ได้ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยแล้วมันจะเป็นแบบไหนล่ะคือจริงๆเราก็ควรจะพิจารณาทั้ง2แบบเนาะถ้าเราจะบอกว่าข้อกอไก่ขอไข่ถ้าข้อไหนมันจะถูกได้เนี่ยมันก็ควรจะถูกในทุกรูปแบบ โอเคป่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะลอง คิดในกรณีที่ C กินเข้าไปถึง A ก่อนนะครับแล้วพี่จะให้น้องเนี่ยก็ลองไปคิดแบบนี้ดูนะครับแต่พี่ก็คิดมาแล้วแหละนะครับว่ามันได้ผลลัพธ์เหมือนกันโอเคเนาะอ่ะลองดูช้อยกอไก่ นะครับกอไก่เขาบอกว่าC ลบ A อ่ะเรามาวาด C ลบ A ก่อน C ลบ A เนี่ยพี่จะแลเงาสีม่วงนะ C ลบ A คือเอา C แล้วก็ตัด A ออกไปถูกไหมครับเอา C แล้วตัด A ออกไปก็จะได้ตรงนี้ นี่สีม่วงตรงนี้คือ C ลบ A นะครับเป็นสับเซตของ C ลบ B โอเคเดี๋ยว C ลบ B เนี่ยพี่ใช้สีเขียวนะครับคำว่าเป็นสับเซตเนี่ยหมายถึงว่าสมาชิกทุกตัวของ C ลบ A ต้องอยู่ใน C ลบ B แต่บังเอิญว่า C ลบ B เนี่ย มันได้แค่นี้เอง โอเคปะหมายความว่า C ลบ A มันเป็นสีม่วงนะครับถ้าจะเป็นสับเซตได้สีม่วงเนี่ยต้องอยู่ในสีเขียวทั้งหมดแต่ปรากฏว่ามีสีม่วงตรงนี้ที่ไม่ได้อยู่ในสีเขียวเห็นไหม งั้นข้อกอไก่ก็ผิดนะครับข้อกอไก่ก็ผิด โอเคงั้นกอไก่ผิดนะ อ่ะกอไก่ผิดไปละ ต่อไปมาดูขอไข่บ้างอ่ะพี่เชื่อว่าน้องๆคงจะต้องงงกันแน่นอนนะครับว่าไอ A ยกกำลัง C เนี่ยมันแปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่มาเขียนให้ดูนี้นะครับ A ยกกำลัง C intersect อ่ะเดี๋ยวพี่บอกเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะไอยกกำลัง C เนี่ยตัวเนี้ยมันคือ complement โอเคป่ะคือเราไม่ค่อยเห็นกันหรอกแต่น้องก็รู้ไว้แล้วกันนะครับว่ามันคือ complement นะ แปลว่ามันคือ A complement intersect กับ C เขาบอกว่าจะเป็น subset ของ A complement intersect กับ B โอเค ทีนี้พี่จะขอสลับหน่อย เป็น C intersect A complement และอันนี้ก็เป็น B intersect A complement โอเคป่ะ เพื่อให้ไปเข้าสูตร มันมีสูตรอยู่ว่า A intersect กับ B complement จะเท่ากับ A ลบ B จำกันได้ไหม สมบัตินี้สำคัญมากนะครับ ได้ใช้กันอยู่บ่อยๆ แปลว่า C intersect A complement ก็คือ C ลบ A นะครับ จะต้องเป็น subset ของ B ลบ A ตามสมบัตินะครับ โอเค เราก็มาลองแรงเงากัน อ่ะ เดี๋ยวพี่ใช้สีม่วงเหมือนเดิมนะ C ลบ A เนี่ยพี่จะใช้สีม่วงนะครับ C ลบ A ก็คือเอา C แล้วตัด A ออกไปนะครับ ก็จริงๆเหมือนข้อกอไก่เลย ได้ตรงนี้นะครับ C ลบ A โอเค ต่อไป อ่ะ เดี๋ยวพี่ใช้สีเขียวนะครับ เหมือนเดิมนะ B ลบ A B แล้วก็ลบ A ออกไป B ลบ A ออกไปมันจะได้รอบๆนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นโดนัทเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้คือ B ลบ A นั้นจะเห็นว่า C ลบ A เนี่ยไม่ได้เป็น subset ของ B ลบ A นะ โอเคนะครับ ก็ตอบข้อขอไข่ก็ผิดนะครับ ก็ตอบข้อ 4 โอเคนะครับ อ่ะ จบเรียบร้อยครับข้อ 1